ครับ สวัสดีครับ อ้อยไร่โยธชัยพืชผลครับ ตายแล้งสิหมดแล้วพี่น้อง นี่นะ ฝนบ่ตกจักเทื่อ ตกก็พอดินลายๆ ย้อนนี่แหม ดินฮอดบ่ซุ่ม เบิ่งแหน่แม่ ตายหมดแล้วอ้อย แต่ได้ต้นอ้อยแต่ว่า โอ้ย แห้งแล้งคักครับปีนี้ อ้อยโนนนานี่ล่ะ เขียวแต่หม่องอันซุ่มๆ ลุ่มๆ ต่ำๆ พู้น ปกติอ้อยมันสิเพียงหัวเพียงแอวแล้วเด้ปานนี้ อันนี้เบิ่งแหน่ ตายสิหมดแล้ว โอ้ย เฮ็ดจั่งใดจั่งสิ <coughs> มีอ้อยส่งโรงงานนำเขา จั่งติดหนี้ติดสินหลายอยู่ จั่งใดสิพอใช้หนี้นี่ หลังจากนี้ไปถ้าฝนบ่ตกแล้วก็คือตายละ เบิ่งแล้ว พี่น้องเอ้ย นี่แหละครับ อ้อยอยู่อุดรครับ แล้งคักแล้งแน่ปีนี้ บ่เคยแล้งปานนี้ ตายสิหมดแล้วอ้อย จากนี้ไปถ้าฝนบ่ตกภายในเดือนนี้ก็สิ คิดว่าคือสิตายหมดแล้วล่ะ <laughs> โอ้ย จั่งใดสิมีอ้อยส่งโรงงานใช้หนี้เขา นี่ ตายหมดแล้ว เขียวแต่หม่องที่มันสิเป็นเลิกๆ หม่องซุ่มๆ น่ะ มันเขียวเป็นดอนเป็นดอนไป นี่ก็คือมีฮอยน้ำไหลน้ำหยังอยู่ ก็คือจั่งซุ่มอยู่ เบิ่งเอาพี่น้อง หมดคำสิเว้ากับฝนฟ้าปีนี้ ฝากกดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เห็นอ้อยแล้วเมื่อยใจ เมื่อย หมดกำลังใจเฮ็ดอ้อยเลย กับฝนฟ้าอากาศบ่เป็นใจให้ นี่ขนาดใส่ปุ๋ยตอนฝนตกพอดีตอนนั้น ก็ยังได้ส่ำนี้ ถ้าฝนมันบ่ตกต่อเนื่องเนาะ ตกเทื่อเดียวแล้วก็ใส่ปุ๋ยแล้วก็ หลังจากนั้นก็คือแห้งไปเลยบัดนี้ พู้น เขียวแต่ซุมทางใต้หน่อยๆ อ้อยๆ แงะ ตกแน่เด้อฝนเอ้ย เห็นใจชาวไร่ชาวสวนแหน่ แม่หม่องนี้ตายหมดแล้ว เนี่ยครับพี่น้อง อ้อยอยู่อุดรครับ อ้อยไร่โยธะชัยปีนี้ บ่ว่าแต่ไร่ผู้ใดดอก ตายแปหมดแล้วล่ะ ทั้งเทิงโนนทั้งหยังพุ้น แห้งแล้งคัก สิตายหมดแล้ว ฝากกดติดตามแหน่เด้อครับ สวัสดีครับ